คำว่า 然后 และ 后来 ทั้งสองคำนี้ต่างก็มีคำว่า 后 ซึ่งแปลว่าหลังประกอบอยู่ค่ะ คนจึงมักที่จะสับสนระหว่างสองคำนี้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้หงหล่าวซือและหล่าวซือพี่ฮั่นจะพาทุกคนไปดูกันค่ะว่าทั้งสองคำนี้ใช้ยังไง พวกเรามาดูคำว่า 然后 กันก่อนเลย 然后 แปลว่าจากนั้น หรือว่าหลังจากนั้น วิธีการใช้ก็คือต้องมี action A มาก่อน ใส่ 然后 และตามด้วย action B ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น พวกเราปรึกษาหารือกันสักหน่อยก่อน จากนั้นค่อยตัดสินใจ我们先讨论一下，然后再做决定。อีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ เขาคิดตั้งครึ่งค่อนวัน จากนั้นถึงตอบคำถามของฉัน他想了半天，然后才回答我的问题。
คำที่สองก็คือคำว่า 后来后来 ในภาษาไทยแปลว่าต่อมา ฟังจากภาษาไทยเราก็รู้แล้วเราว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว ยกตัวอย่างเช่น เดิมทีพวกเขาไม่รู้จักกัน ต่อมาได้กลายเป็นเพื่อนที่ดี他们原来不认识，后来成了好朋友。อีกตัวอย่างหนึ่ง ตอนเขาเพิ่งมาเมืองไทยใหม่ๆ ไม่ชินเอามากๆ ต่อมาค่อยๆปรับตัวได้他刚来泰国时很不习惯，后来慢慢适应了。ถ้าสนใจอยากจะเรียนภาษาจีนกับหงหล่าวซือหรือหล่าวซือพี่ฮั่นคลิกเข้าไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้ครับ